อ่ะมาลุยกันต่อนะครับ เอาให้มันจบ น่าจะชิ้นสุดท้ายแล้วที่ดองไว้ มาหรือยังเอ่ย อ่าอ่ะ ซีรีส์ของเล่น ที่เป็นของจริง อ่ะโอเค เลนดิจิตอล อืม มาลุยกัน เสียงน่าจะได้แล้วล่ะ นะ test ไหนๆก็ไหนๆแล้ว test เสียงสักหน่อย อ่า อ่ะ test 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 ซีรีส์ของเล่น อ่ะ อ่ะโอเคด้วยเทคโนโลยีมันราคาถูกลงเยอะนะครับ ก็เลยนำมาประยุกต์ใช้ เอาไปใช้ใน โรงเรียนจริงๆความจริงโรงเรียนก็มีอุปกรณ์แหละแต่อุปกรณ์บางทีมันก็ไม่ค่อย work อ่ะ อืมครูก็เลยต้องหาวิธี เรียกอะไรนะปรับประยุกต์ให้มันดีที่สุดกับนักเรียนอ่ะมา อันนี้จะเป็นกล้องดิจิตอลครับอ่าไปเจอมาจังหวะที่หาของอื่นๆแหละ อ่าจะได้เป็นตัวกำลังขยาย สิบ เอ็กซ์ อ่ะโอเคก็เลยลองมามาดูซิว่าจะประยุกต์ใช้กับตัวนี้ได้ไหม อ่าจะเป็นตัวนี้ครับ ซี อาร์ ดับเบิลยู Pixel หนึ่งจุดสองห้า นิ้วเอาไว้ต่อกับกล้องจุลทรรศน์น่าจะได้อยู่ อันนี้ก็จ่ายไปเจ็ดแล้วก็จะมี เป็นดิจิตอลแค่นี้เลยเขาไม่ได้อธิบายอะไรเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันอันนี้สั่งดองไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ส่งแล้วตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองเดือนหนึ่ง <laughs> เอ้ยดองไว้นานเกินอ่ะมาดูอุปกรณ์กันดีกว่าไม่รู้จะต่อให้ดูได้ไหม อ่ะ ไป เอ๊ะเหมือนกล้องฉันจะ หมุนผิดด้าน หมุนผิดด้านตั้งแต่อันเมื่อกี้แล้วมั้ง อ่ะมา มาดูกันดีกว่า transition เอ้าเดี๋ยวเมื่อกี้หมุนผิดด้านอ่ะ เหมือนเดิมครับมาในแพ็ครูปแบบจีนจีน <laughs> อ่ะไม่มีปัญหาขอให้ตัวอุปกรณ์ไม่เสียหายก็คือโอเคละ เออไม่ได้อัปเดตอุปกรณ์ทำบอร์ดเกมเลยช่วงนี้ อ่ะนี่ครับได้เป็นกล่องออกมา เป็น พี ซี Camera อืม ก็กล้องอ่ากล้องไอเนี่ยแหละ กล้องสำหรับต่อคอมเนี่ยนะครับอ่าปกติก็สอนก็เด็กมองไม่เห็นก็ เอามาต่อเข้ากล้องส่วนมากพวกนี้ราคามันแพงมากๆไปเห็นตัวนี้ราคาน่าตกใจครับ เออราคาน่าตกใจคือเท่าไหร่นะฉันได้มาเท่าไหร่สิ อ่าร้อยแปดห้าสองร้อยบาท ตอนนั้นเห็นในอะไรนะ ซื้อรุ่นกันก่อนนู่นราคาเป็นหลักหมื่นปัจจุบันก็เหลืออยู่หน่อยเดียว ราคาหลักพัน แต่ก็อ่ะลองดูซิราคาหลักร้อยมันใช้งานได้ไหม <laughs> หาขีดจำกัดไปเรื่อยถ้าไม่ได้ก็เอามาทำเป็นของเล่นอื่นๆได้ครับ เป็นกล้องซูมมาโครได้อ่ะเนี่ยครับลักษณะ ก็เป็นตัวนี้ ซี ดี ยังไม่มีเลยได้ไม่ได้ไม่รู้จัก ซี ดี แล้วมั้งเด็กสมัยนี้ ก็ใส่ครอบลงไปที่ตัวอะไรนะ ฝากล้องแล้วมีสาย manual บอกอะไรมาบ้างเนี่ย Smart Webcam Manual เสียบเข้าไปติดตั้งได้เลย driver อยู่ข้างในอ่าฮะ มันก็จะมีอะไรสักอย่างอ่ะไม่รู้มาลองดู ก็เอากล้องตัวนี้มา มันก็จะมีไซส์ใกล้เคียงก็ หลักๆเราก็จะทำการถอดตัวนี้ออกครับ แล้วก็เสียบเข้าไป ครอบมันเข้าไป เออมันก็จะได้ใกล้ๆเคียงกันอยู่ ถ้าเป็นกล้องของจริงเราก็จะถอดตัวนี้ครับ หมุนมันออกมา แล้วก็ใส่มันเข้าไป แล้วครอบตัวนี้เข้าไป น่าจะได้อยู่แล้วมั้ง อ่ะ มาลองดู ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อืม ปัญหาคือฉันจะเสียบที่ไหนสิ อ่ะ สักครู่นะครับ เนี่ย ก็จะเสียบเข้าเข้าไป เอ๋ อ่ะ เสียบแล้วขึ้นไหม ไม่มั่นใจ ดูสิ มีอะไรขึ้นไหม ไม่มีอะ เงียบซิบ ใช้งานได้จริงวะเนี่ย <laughs> สักครู่นะครับ เดี๋ยวขอไปเสียบกับ ยู เอส บี อีกตัวหนึ่งก่อน อ่า โอเค มีเด้งขึ้นว่ากำลังติดตั้งอุปกรณ์แล้ว เดี๋ยวขอสลับหน้าจอกลับไปก่อน อ่า เมื่อกี้มีเด้งขึ้นมา อ่า แล้วยังไงต่อ ไหนขอดูหน่อยดิ อ่า ไหนอ่ะ ไม่เห็นเลยอ่ะ อ่า ต้องเข้าไปใน My Com ป่ะ My Computer Download My Com เพลง อ่า พี ซี เครื่องนี้ ติดตั้งข้อมูล แล้วยังไงต่อ อ่า ครับ ใช้ได้ไหมอ่ะ อ่า ไหนขอดูสิ มีดาวน์โหลดอะไรบ้าง โอ บี เอส ใช้งานอยู่ Discord My Epson Riot ไม่เกี่ยว Loading Bay คืออะไรอ่ะ Epson ถอดปลั๊กไปแล้ว อันนี้ปะ ประชุมทันทีไม่ใช่อ่ะ อ่า มันคืออะไร ถ้างั้นเดี๋ยวเข้าไปดูในคาเมราของเครื่อง เราจะใช้ยุ่งยากอย่างนี้แหละ อ่า ต่ออุปกรณ์ กล้องมีไหม อ่า Bluetooth Scanner กล้องฉันอยู่ไหน อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบ พี อี Mono มีตัวไหนเพิ่มอีกไหม อ่า Xbox จับคู่แล้วไม่ได้ใช้นานมาก ทำเมดแล้วก็ อ่า ติดตั้งแล้วพร้อมใช้งานไหนขอดูหน่อยสิ ไหนอ่ะ คือกล้องตัวไหนอ่ะ เสียง อ่า ฉันต้องกลับไปที่กล้องใช่ไหม กล้องมันอยู่ตรงไหนอ่ะ อุปกรณ์ หน้าแรก กล้อง ระบบ คีย์บอร์ด หน้าแรก บัญชีถอนตั้งค่า Wi-Fi อ่า แคม C A M Cam Camera อ่ะ ขอเข้าไปดูสิ Camera ทำอะไรได้ ไม่มี ติดตั้งแล้วฉันต้องทำอะไร ไหนขอดูหน่อยดิ อ่า Camera มีอะไรเพิ่มขึ้นมาไหม ไม่มีอ่ะ Camera สร้างข้อมูล อ่า ดูอุปกรณ์อีกรอบหนึ่ง มีอะไรเพิ่มขึ้นมาให้ฉัน จับคู่บลูทูธ จับคู่อุปกรณ์อื่นๆ ยู เอส บี พี ซี Camera อ่า นะ มีอะไรให้ดูบ้างสิ คลิกขวา อืม Docker เล่นอัตโนมัติ ยู เอส บี ไม่มีปากกา Windows Ink ก็ไม่มี เมาส์ เครื่องสแกน บลูทูธ และอุปกรณ์อื่นๆ น่าจะอยู่ข้อนี้แหละ อี จี เอ ไม่ใช่เป็นเซตคีย์บอร์ด อันนี้ก็จะเป็นพวกกล้องที่มีเสียง dongle น่าจะตัวนี้แหละ ปัญหาคือใช้งานยังไง อ่า ไม่ใช่ ผิดอันจ้า ปิดไม่เอาอันนี้ อืม ขอดูกล่องมันอีกรอบหนึ่งสิ เริ่มงงละ พี ซี Camera Mini Packing เป็น ซีมอส Chip Windows Vista Windows เอ็กซ์ พี หา <laughs> Deviceless ไม่ต้องติดตั้งอุปกรณ์ อ่า Insert Device Application ใส่ดิสลงใน ซี ดี รอม ฮะ อะไรคือดิสใน ซี ดี รอม มีดิสด้วยเหรอ ไม่มี อ่า Insert Device Application ถ้าฉันจะดาวน์โหลดล่ะ อืม Video Cap ไหนเข้าไปดูในตัวที่มันรายงานซิว่าซื้อมาต้องทำอะไร อ่า Pixel อืม อธิบายใหม่ สิ่งแวดล้อมเป็นมิตรด้วย เออ แล้วไงต่อสิ กล้องโทรทัศน์ interface ระบบ driver เอส พี Plug and Play อ่า แล้วไงอ่ะ เลนส์ดิจิตอลเพื่อรับข้อมูลแล้วมันรับได้ยังอ่ะ ไม่เห็นมันทำงานเลยอ่ะ ยู เอส บี ฉันก็ทำได้แล้วนะ อ่า ไหนดูสิ อ่า My Epson อ่า เดี๋ยวลองถอดแล้วเสียบใหม่อีกหนึ่งรอบ แต่มันขึ้นว่าใช้งานได้แล้วนะ อ่า มันขึ้นดึงดึงดึงนะ ขึ้นไหมอ่ะ อ่ อันนี้มาประชุมทันที ไม่ใช่อ่ะ อ่า อีหยังสิ <laughs> อ่ะ มา มีอะไรให้เล่นบ้าง เว็บแคมคาเมล่านี่คือโซนเสียง เนี่ย มันน่าจะเป็นตัวเนี้ย ปัญหาคือเล่นอะไรกับมันได้บ้าง เล่นอัตโนมัติ อืม ค้นหาไฟล์ไม่น่าใช่ อืม เครือข่ายโทรศัพท์บัญชีแอป การแจ้งเตือน อันนี้คือของระบบ ไหนลองดูซิมีโปรแกรมอะไรติดตั้งเพิ่มบ้าง น่าจะเป็นตัว C ไหม Camera คลิป Cortana ไม่น่าใช่ Discord Logitech ไม่ใช่ โอ บี เอส อืม Wacom Tablet Zoom กล้อง อ่ะ ไหนดูกล้องหน่อยสิ ปัญหาคือกล้องตัวไหน มันเลือกถูกหรือเปล่า เพราะตอนนี้ โอ บี เอส ก็ใช้กล้องไปหลายตัวแล้ว อ่า กำลังใช้กล้องอยู่ อ๋อ โอเค มันขึ้นว่ากล้องเรากำลังโดนใช้งานอยู่ โอเค ถ้างั้นมีอีกวิธีนึกออกละ ก็เข้าไปในตัวเว็บไซต์ มันจะมีเว็บ test กล้องอยู่ครับ Test T E S T Test Camera อ่า Test Camera โอเค Webcam Test โอเค ไม่รู้จะใช้ได้ไหมกับตัวนี้ Test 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 อ่ะ มันจะขึ้นมาทั้งหมดว่าเรามีอะไรบ้าง Test my cam ยู เอส บี อ่ะ Input ไหนลองเช็คสิ ขึ้นไหม อ่ะ อนุญาต อ่า webcam not work ใน Windows สิบ webcam use another application อ่ะ ถ้างั้นนี้ อันนี้ให้เดาคือมันน่าจะไม่รันใน Windows สิบ อืม Test my cam โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวอาจจะต้องหาตัว Windows เอ็กซ์ พี มาเทส โอ้ย หรือไม่ก็ต้องหาวิธีรันมันลงบนโปรแกรมที่ไม่ใช่ Windows เอ็กซ์ พี อ่า เนี่ยแหละ ความต่างเทคโนโลยีครับ เทคโนโลยีเก่าก็จะเอามาใช้กับเทคโนโลยีใหม่ไม่ได้ ถ้าไม่มีตัวแปลง โอเค เคลียร์ เดี๋ยวต้องหาวิธีก่อน ได้ละ อืม Webcam not working in Windows สิบ เป็นแคมที่เก่า อ่า เข้าไป ใช้คำว่าอะไร Camera Access for Device เข้าไปที่ไหนนะ เข้าไปที่ Start Start แล้วอะไรนะ Setting อ่าฮะ Setting แล้วอะไรต่อ Privacy Camera อ่าฮะ Privacy ความปลอดภัยใช่ไหม อ่า อยู่ไหนอ่ะ คุณลักษณะเพิ่มเติม ไม่ใช่อ่ะ อืม อ่ะ ความเป็นส่วนตัวกล้อง อ่าฮะ แล้วไงต่อสิ อ่ะ Privacy Camera แล้วไปที่ไหนนะ Camera Access this device on อ่า มาถูกทางละ อนุญาตให้กล้องเข้าถึงก็ถูกแล้วนี่ Desktop Web Viewer อ่า ใช้กับกล้องตัวไหน ปัญหาคือฉันมีกล้องตัวไหนบ้าง อ่า ไหนดูหน่อยสิ ก็ถูกแล้ว Desktop App Web Viewer กำลังใช้งานอยู่ Zoom Meeting ฉันก็ให้ใช้ อืมฮึ ฉะนั้นกลับไปที่หน้าแรกสิ แอป อันนี้คือแอปพลิเคชัน ไม่น่าเกี่ยว แอปเยอะเหลือเกิน อ๋อ เป็นเกมที่ดองไว้ไม่ได้เล่นเลย อืม มีอันไหนได้อีก อ่ะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมาหาวิธีใช้อีกที อ่ะ ถ้างั้นตัดตอนก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวมาลองทดลองกันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวลองกับโน้ตบุ๊กน่าจะ work กว่า อืม อันนี้ฉันไปไหนต่อนะ ไปที่หน้าจบ โอเค อ่ะ โอเค วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ มีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วย ไว้เจอกัน